กลับเข้าสู่ Live at G นะคะ และอย่างที่บอกกันไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้เรามีแขกพิเศษมาเต็มสตูดิโอของเราเลยนะคะ ต้องต้อนรับกันเลยนะคะ Getsunova ยังไม่หมดค่ะ ยังไม่หมด ด้านหลังนะคะ จะเป็นน้องๆนะคะ ที่มาร่วมทำงานโปรเจกต์พิเศษกับ Getsunova โดยเย่ต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นค่ะให้ Getsunova แนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า
ครับผม สวัสดีครับน็อตครับผม
ครับ
สวัสดีครับเนมครับ
สวัสดีครับนาทีครับ
ครับสวัสดีครับไปครับผม
ครับผมนะฮะก็วันนี้นี่
ลำบากลำบนกับผ้าปิดปากกันอยู่
ต่อไปครับ
ยังยังต่อไปครับ
คอนเซ็ปต์มันมาทางนี้เนาะ
ใช่
รักษาคอนเซ็ปต์คือไม่ต้องกลัว
บอกเขาสิว่าไม่ลำบากชิวๆอะไรอย่างเงี้ย
เท่ๆเป็นเอกลักษณ์ของ Getsu ไปแล้ว
ลำบาก
ลำบากคือถ้าถ้านดเป็นหวัดมาผมผมก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ตรงนี้สบายสบาย
เรียกว่า safety กันเรื่องของความสะอาดกันไปอ่ะวันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษเลยทีเดียวครับ เพราะว่า โอ้โห ฉลองปรากฏการณ์ไกลแค่ไหนคือใกล้เนาะ
ใช่
สี่สิบ กว่าล้านวิวบน YouTube นะฮะ แล้วก็
สองพัน คลิป
เออ น้อง ๆ ที่อยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาทำเป็น cover ใช่ไหมลง YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับผม
นี่จริง ๆ ยังมีอีกเยอะกว่านี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่ามาไม่ได้เนาะใช่ทางทีมงานเราส่งข้อความไปแล้วว่าผิดหวัง ว่าแบบใช่เราคงไม่สำคัญขนาดนั้น
ก็เกินไป
ไม่ใช่ก็มีส่วนหนึ่ง
นั้น
เป็นส่วนหนึ่ง
คือศัตรูเราก็เล็กแค่นี้นะคะ เอามาหมดก็คงไม่ไหวอ่ะ
เออนะอ่ะมาพูดถึงหน่อยนะฮะ Getsu Getsunova บอกหน่อยแล้วกันนะครับว่าเวอร์ชั่นนี้นะที่จะเป็น เอ็ม วี ออกไปเนี่ยนะฮะเป็นเวอร์ชั่นที่รวบรวมน้องๆมาร้องเพลงเวอร์ชันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่เราเห็นโอ้โหมีคนให้ความสนใจเยอะขนาดนี้เลยนะเราก็เลยอยากจะชวนทุกคนเนี่ยมาร้องเพลงนี้อีกทีนึงเพราะว่าอัน original เนี่ยมันเหมือนว่าเรากำลังตามหาใครสักคนหนึ่งอยู่อยากเพื่อที่จะมาใกล้กับเรา
ครับ
พอปล่อยเพลงออกไปเนี่ยเหมือนทุกคนให้คำตอบว่าแบบ
ครับเดี๋ยวนะฮะน็อตกามจะหลุดหรือเปล่าครับ นี่กลัวกามหลุดผ้าผ้าจะหลุดอ๋อเห็นเห็นจับไว้ก็ตกใจครับผม
กินกะเพรามาแล้วแบบไก่มันติดอยู่
ครับผม
ต้องดุนไปด้วย
เดี๋ยวคือหาคนมาใกล้ หาคนมาใกล้เรา
เก็บไว้กินมื้อดึก
ไม่
พอแล้ว
อ่าก็ก็คือก็คืออย่างนั้นแหละครับก็คือเหมือนว่าทุกคนเนี่ยก็เหมือน cover เพลงเนี่ยเหมือนตอบมาว่าอยากจะใกล้กับเราแล้ว
ครับ
ชวนทุกคนมาใกล้แล้วร้องเพลงนี้ใหม่อีกรอบนึงเลยดีกว่า
ครับ
แล้ววิธีการที่จะเลือกคนมาร่วมโปรเจกต์นี้นะคะ มันมีตั้ง สองพัน กว่าคลิปอ่ะ
เออ
นี่เราเลือกแต่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
คัดหน้าตาคัดหน้าตา
เสียงหล่อๆเสียงสวยๆ
จริงเหรอครับผม
จริง
เลือกแล้วใช่ไหมฮะ
ฉันว่าวันนี้จะเป็นวันแรกที่พิธีกรโดนต่อยหน้า
นี่นี่ผมรู้จักน้องคนนี้เขาเคยประกวด Hot Wave Music Award ด้วยนะ
อ๋อเหรอฮะ
เออ นี่ไม่ธรรมดาวงดอกเบี้ยบานแบนนะ
อ๋อ
นี่นี่มีปีดีกีนะ
เด็กบดินทร์ใช่ไหมเด็กบดินทร์ใช่ไหม
ใช่
ตัดผมง่ายมากกันเนี่ยครับผม
งั้นมาที่ทีละคนเลยดีกว่า
เออ
ให้แนะ
แนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมชื่อทอยครับ
นี่คุณทอยนะฮะ
ทอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ
เย้คุณแก้มทานข้าวยังครับ
อันนี้นี่
เผื่อให้เผื่อเขาหิว
สวัสดีค่ะ ชื่อแซดค่ะ
แซดนะครับ
แซด
ผมแซดทานข้าวอีก
เนี่ยคุณแซดเนี่ยจานเลยเนี่ยจริงจานอย่างนี้เลยครับคุณแซดครับ
ต่อต่อต่อ
ต่อดีกว่าคุณแซดอยู่อยู่บ้านหรืออยู่หอ
พอแล้ว
ให้จานเนี่ยปูให้จานเนี่ย
เดี๋ยวแฟนเขาอยู่ทางบ้านเขาเดินมาต่อ
เออ
จานเต็มครับโตไม่เกี่ยว
ต่อต่อครับต่อครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกค่ะ
ไข่มุกทานข้าวแล้วเรียบร้อย ต่อไปฮะ
สวัสดีครับ เบิร์ดครับ
โต้ไม่ถามเหรอ
คุณคุณเบิร์ตน่าจะเอาผ้าปิดปากเหมือน
กลมกลืนได้
เออ
ครับคนต่อไปครับผม
ครับ สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กครับ
ชื่อบิ๊กนะฮะบิ๊กครับผม
สวัสดีครับ ชื่อโตครับ
โตนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแนนค่ะ
แนนครับผม
สวัสดีครับ นาวินครับ
โอ้เป็นเป็นลูกครึ่งมาหาคุณนาวิน
ครึ่งครบลูกครับ
ครึ่งครบลูกนะครับผม
ครับคุณนาวินไปตลกข้างนอกช่วงแนะนำตัว
ครับผม
ก็นี่ก็นี่ก็เป็น
เฮ้ยเขาเป็นศิลปิน
เขาโอ้คุณนาวินขอบคุณครับผม นี่ก็เป็นคร่าวๆที่ทำเป็น cover แล้วเราไปเปิดเจอด้วยนะ ใช่ไหมฮะ
ใช่
อย่างอย่างบางคนก็จะเป็นวงเดียวกัน
ครับ
วงที่ซัมมารีนแต่บางคนจะเป็นกลุ่มหนึ่งก็บางคนก็เป็นวงมาแล้วบางคน
คืออย่างเงี้ยผมอยากรู้ว่าคือเขาไม่ได้ส่งตรงมาหาเราใช่ไหมเขาทำเป็น cover โชว์ของเขา
คือเขาอะ
แล้วเราจะไปตามตัวเขายังไง
เราก็ดูเราดูทุกคลิปเลยครับ เราดูทุกคลิปเลยตั้งแต่วันแรกคือวันนี้มีมีคุณโตครับที่ที่เป็นปล่อยเพลงนี้วันแรกแล้วเขา cover วันนั้นเลยภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงที่ปล่อยเพลงนี้ใน YouTube แล้วเราก็เห็นเขาแล้วก็ได้เชิญเขามาร่วมในโปรเจกต์นี้ครับ
คือง่ายๆ
ถือว่าเป็น
ส่ง message ไปเลยครับ
ใช่
อยากจะมาร่วมไหม
เหมือนพิมพ์คอมเมนต์ไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วตอนแรกตอนแรกมีที่เขามีส่งทาง Getsunova ส่งมาเชิญหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกเรามีกลัวๆกันบ้างนะแบบเฮ้ยโรคจิตเปล่าพวกตัวปลอม
มีไหมมีไหม
มีกลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีแบบให้ต้องขอเบอร์อะไรไปอย่าง
เออ นี่ไง นี่ไง
ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ส่งไปค่ะ เผื่อเผื่อจะใช่ค่ะ
ตอนนั้นให้เบอร์อะไรไปนี่ผมปูให้จานเลยเนี่ยปูให้จานเลยเนี่ย
คือ
ล้างจานเลยเนี่ย
ให้ Getsunova ให้เบอร์โทรศัพท์ ให้โต๊ะให้เบอร์รองเท้าเออชัวร์
คลิปต่อไปที่น้องจะ cover นี่คือคลิปอะไรครับ ส่งไปตรงนั้นดีกว่า เนียนกว่า
อ่ะเข้าเรื่องเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
เป็นการมาเจอกันนี่ก็ลำบากอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ
เพราะว่ากว่าจะติดต่อได้แต่ละท่านแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ยังมีอีกใช่ไหม
ครับ ทีนี้พอรวบรวมกันแล้วเนี่ยอ่าดีไหมฮะทำงานกันยังไงฮะ
ก็คือคือพี่พลพี่พลเนี่ยเขาจะเป็นหัวหน้าหลักเลยมาทำการ arrange เพลงใช่ไหมครับ แล้วก็การทำงานเนี่ยแยกเป็นสองวันคือจะมีสองกลุ่มมาใช่ไหมครับ ก็อย่างวันแรกเนี่ยวันที่สองก็จะมีบ้างก็มีอัดดนตรีเพิ่มด้วยดนตรีเพิ่มนี่ของคนที่เขาเล่น ไวโอลินเล่นครับก็ก็มาอัดด้วย
อ๋อแล้วแล้วในส่วนของ part ดนตรีที่ที่เป็น part เดิมแบบเนี้ยก็ยังคงไว้อยู่ป่ะฮะ
ก็ยังยังมีบางลายที่เราเอามาใช้ครับผมลายกลองก็ไม่ได้อัดใหม่ แต่ว่าก็จะมีลายเพิ่มไปอย่างโซโล่กีตาร์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยเนื่องจากว่ามีเสียงแบบกลุ่มคนเยอะแยะเงี้ยเราก็ต้องพยายามทำให้มันเข้ากัน
ครับผมเดี๋ยวนะฮะอันนี้ตกลงมานิดนึงครับโน้ตครับเอาขึ้นขึ้นไปครับ เออครับผม
ใช้ไม่ถือ
เอออะไรอ่ะทำไมอ่ะ อ๋อใช้ไมค์อ่า
โอเคครับ
ฮะเขาพูดจบแล้วส่ง
แล้วครับพอดี
ครับผม
เมื่อกี้เสียงไม่เข้าครับเอาเอาใหม่ที่ ทีทั้งหมด
ไม่เขาบอกว่าก็ยังคงลายดนตรีอย่างเดิม แต่ว่าบางคนที่มาอัดเนี่ยนะฮะบางคนเล่นดนตรีได้ก็เอาลายดนตรีของคนนั้นเข้าไปด้วย
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ก็มีคุณพลเป็นโปรดิวเซอร์นะฮะเรียกว่าน้องๆอ่ะถามน้องๆมาดีกว่า น้องๆมาเจอโปรดิวเซอร์ของเรานี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติเพราะว่าเคยเห็นพี่พลแต่ในทีวี ค่ะ แล้วก็แบบพี่พล เก่งมากๆค่ะ
นะครับ นะ
ก็เลยก็แจ่มเลยเป็นไงบ้างครับคุณ
อ่ะอีกสักคน
คุณ
ก็ ก็ตื่นเต้นแก้มค่ะชื่อแก้ม
จำได้แต่หน้า
ก็ตื่นเต้นค่ะพี่พลเห็นเห็นมีพี่ๆเขาบอกว่าพี่พล หินมากแบบอัดกีตาร์มีน้ำตาเล็ดเลยเลย
จริงเหรอ
เขาใครใครใครอัดกีตาร์คุณคุณ อ๋อนี่อ๋ออัดกีตาร์ ร้องไห้เลย แสดงว่าเขาโกหกอ่ะ
นาทีร้องเปล่า
นาทีนี่แหละร้อง
นี่แหละร้อง
อ๋อเหรอ
พวกเราพวกเราพวกเราร้องไงครับเพราะพวกเราเก่งไม่พอแต่น้องเขาเก่งแล้วนี่เขาระดับ Hot Wave แล้ว
ครับ
หันไปแล้วไม่จะลง
ถามรวมๆบ้างครับถามเนหน่อยฮะเน พอมันรวมเป็นเวอร์ชั่นพิเศษแบบนี้เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับ
ก็คือตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาอยากจะมากันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าคือคือเขาอาจจะ cover แล้วเขาชอบเพลงนี้ แต่เขาอาจจะไม่ได้แบบอยากจะมาร่วมแจมกับพวกเราอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเขามาก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมากๆที่ศิลปินเก่งๆใน YouTube เนี่ยให้ให้เกียรติมามาทำเพลงกับเราก็ต้องขอบคุณมากๆทุกคนนะ
ครับผมโอ้โหนี่แหละฮะคุณผู้ชมฮะที่เนมพูดนี่คือความผูกพันนะฮะระหว่างคนที่ทำคลิป cover กับต้นแบบศิลปินเอง
ใช่นะฮะเพราะตัวต้นตัวตัวจุดตั้งต้นก็คือเพลงไกลแค่ไหนคือใกล้เนี่ยที่เป็นตัวเชื่อมนะฮะให้ Getsunova กับเนี่ยทุกคนที่เขาทำ cover เนี่ยมาเจอกัน นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทุกคนก็มาทำเพราะว่าชอบในเพลงนี้กันใช่ไหมฮะก็ไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรกันด้วย
ครับผม
ส่วนนี้
มีไหมไม่มีนะ
เออมีไหม มีใครติดต่อไปแล้วก็มีดอกแรกมาแบบ budget เท่าไหร่คะ
บอกว่าเป็น Getsunova ทุกคนก็อยากมาช่วยร่วม
นะ โอ้เป็นผมไม่เอาตังค์อยู่แล้วอะ ผมเผลอบวชให้พรรษาหนึ่งด้วย
โอ้ยเขาชอบจริงเขาชอบจริง ซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมี premiere นะครับ
ใช่ค่ะ
เอ็ม วี เพลงนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมาให้ดูที่แรกในโลก ในจักรวาลเลยทีเดียว
ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นพิเศษเวอร์ชั่นที่ไปทำงานร่วมกันมาที่เล่ามานี่แหละค่ะ ก็จะแบบว่า
ใช่
อลังการงานสร้างจัดเต็มกันหลายคนเลยทีเดียว
นะฮะเดี๋ยวเราไปดูเพลงนี้พร้อม ๆ กันกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ดีไหมฮะน้องๆ เชื่อว่าน้องๆก็คงตื่นเต้นมาก
แน่นะฮะแล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปชมครับ เดี๋ยวเราให้น้องๆเนี่ยนะฮะหรือว่าโอ้บางคนก็ไม่น้องเนาะให้ทุกท่านเนี่ย ให้ให้อะไรล่ะให้ให้นี่เนี่ย
ให้ทุก
ศิลปิน cover ศิลปิน cover ทุกคนเนี่ย
ๆ ครับผม
ร้องส่งเข้า เอ็ม วี ไปเลย
เฮ้ย
อ่าอลังการไปเลยพร้อมไหมฮะ
เอาเลยเอาเลย
วอร์มเสียงก่อนไหมฮะเอาแล้วแต่เอาเลย
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่ะพร้อม แล้วก็ร้องเสร็จก็เข้า เอ็ม วี ไปเลย premiere เลยเท่ๆเลย
ที่แรกในโลกนะครับคุณผู้ชมครับไกลแค่ไหนคือใกล้เวอร์ชั่นพิเศษครับ
ห้าสี่สามสอง
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที
มีทางใดที่เราจะ
สนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้
มีความหมาย
ไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน
มีฉันใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmm Z ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท Gmm music ดอท คอม สแลช live Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี